ไปตลาดเช้ากันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะคะทุกคน รถที่เราไปก็คือซาเล้งเลย ประตูบ้านกันก่อน ยังไม่มีใครตื่นเลยนะทุกคน อากาศแบบ หนาวเย็นเยือกมาก ใส่หมวกนะคะทุกคน สักหลายๆชั้น มันหนาวนะคะ ค่อยใส่หมวกกันน็อก
เย็นมันเย็นมันไม่ได้หนาว
มันเย็นนะคะ เวลาขี่รถ น้ำเยอะนะคะ มาถึงตลาดแล้วค่ะทุกคน อากาศเย็นมาก หนาวมากเลย ดูเสื้อนะคะ ของเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้ว <laughs> อากาศก็คือเย็นมาก มีแตงโมด้วยนะ